ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพบกับนะครับ ครูโน้ตนะครับก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการทำความสะอาดนะครับ EP ที่ 2 แล้วนะครับ EP แรกก็จะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับของ Suzuki c นะครับวันนี้ก็จะมา ทำความสะอาดนะครับด้วยวิธีการลูบดินน้ำมันนะครับว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับหลังจากที่เราล้างรถมาเป็น ตั้งแต่ออกรถมายังไม่เคยที่จะ ลูบดินน้ำมันเลยสักครั้งนะครับก็เลยเห็น ใน Shopee นะครับราคาแค่50 บาทนะครับก็เลยอยากจะลองเอามา ทำความสะอาดกับรถตัวเองดูนะครับ3 ปีเกินไป3 ปีแล้วครับยังไม่เคยที่จะลูบดินน้ำมันเลยนะครับ ไปดูวิธีการทำนะครับและวิธีการทดลองกันเลยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับตรงนี้เยอะมากเลยครับ ตรงนี้เยอะมากเลย เอามือลูบก็ไม่ออกครับเนี่ย ใช้ดินน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ ปั่น ปั้นนี้น้ำมันเป็นรูปแบนๆนะครับก็ ลูบเบาๆครับ เนี่ยออกหมดครับ นะครับ โอเคคราบฝังแน่นก็จะมาติดที่เนี่ยครับ ตรงขอบๆนะครับจะมีรอยดำๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบยางมะตอยที่ติดออกมากับดินน้ำมันนะครับ โอเค สำหรับนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มี เคล็ดลับนะครับไม่ใช่เคล็ดลับหรอกนะครับก็เป็นความรู้มาฝากพวกเรา ชาวคนรักรถนะครับเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ